ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะทำการอัปเดตข่าวสารข่าวดีทุกคนเกี่ยวกับการแจกทองฟรีทุกคนหรือว่าการแจกฟรีอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็ก่อนหน้านี้นะครับผมได้ทำการลงคลิปในส่วนของการอัปเดตการแจกฟรีภายในตัวเกมไปเลยนะครับ ว่ามีการแจกฟรีก็เยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับ ในส่วนของอีเวนต์ต่างๆทุกคนการแจกฟรีจาก login นะครับการเล่นอีเวนต์ทุกคนการแจกฟรีหลังการอัปเดตอะไรประมาณนี้นะครับก็ได้ทำการลงคลิปไล่เรียงไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของการแจกฟรีภายในตัวเกมนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการประกาศถึงข่าวดีในส่วนของการแจกฟรีนอกตัวเกมกันบ้างนะครับผมหรือว่าอีเวนต์ภายนอกตัวเกมหรือแคมเปญนอกตัวเกมนะคนก็จะมีการแจกฟรีรวมถึง 12,000 ทองเลยนะครับทุกคน ก็มีวิธีการรับยังไงกันบ้าง หรือว่าต้องทำยังไงกันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็ว มีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย โอเคทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะทำการประกาศถึงข่าวดีนะทุกคนที่มีการแจกฟรีถึง 12,000 ทองเลยนะทุกคน ก็จะเป็นการสุ่มแจกนะทุกคนก็เรามาดูด้วยกันนะครับว่าต้องทำยังไงกันบ้างถึงมีโอกาสได้ร่วมลุ้น 12,000 ทองนะทุกคน ก็เป็นในส่วนของแคมเปญของ 2.5M นะทุกคนหรือว่า2,500,000 follower feature นะทุกคน ก็มีการฉลองยอดติดตามทุกคนหรือว่ายอดของการติดตาม Instagram ของ eFootball นะทุกคนหรือว่าตัวเกม eFootball เลยนะครับก็นี่เลยทุกคนสำหรับในส่วนของ Instagram นะทุกคนหรือว่า IG ของ eFootball นะครับมียอดติดตามหรือว่ายอด follow นะผมถึง 2.5 ล้านนะคนหรือว่า2ล้าน5แสนนะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็ได้มีการจัดแคมเปญใหม่ขึ้นมานะผมชื่อว่า 2.5M นะทุกคน follower feature อะไรประมาณนี้นะครับก็ต้องทำยังไงกันบ้างเรามาเริ่มรับชมในรายละเอียดกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับรายละเอียดที่ว่าก็คือมีการนี่เลยทุกคนเราต้อง like and share this post ทุกคนหรือว่าไลค์แชร์โพสต์นี้ของ Instagram หรือว่า IG ของ eFootball นะทุกคน เราต้องไปไลค์และแชร์ของโพสต์นี้นะครับแล้วก็อัปโหลดคลิปนะผมหรือว่า footage ของเรานะครับผมเกี่ยวกับในส่วนของการเล่น Trial Match นะทุกคนหรือว่าที่เป็นรูปของบรูโน่ ฟ r ร์นันเดสนะครับผมหรือว่าการเล่นทีมชาติหรือเล่นกับบอทอะไรประมาณนี้นะครับในส่วนของ Authentic Match นะทุกคนหรือว่าในส่วนของ Trial Match นี่นะครับก็ ให้เราทำการตัดคลิปที่เป็นช็อตเด็ดหรือว่าช็อตสำคัญหรือว่าช็อตที่สวยๆหรือลีลาสวยๆอะไรประมาณนี้นะครับมาตัดลงใน Instagram หรือว่า Twitter ก็ได้นะคนแล้วก็ให้ทำการแท็กเพจของ eFootball นะผมแล้วก็ใส่แฮชแท็กที่ชื่อว่า eFootball follower feature นะทุกคนแค่นี้เลยนะครับก็ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับให้เราทำการตัดคลิปย่อยๆทุกคนหรือว่าตัดคลิปที่เป็นช็อตเด็ดช็อตสำคัญนะครับเป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนเอามาลงในส่วนของ Instagram หรือ Twitter ก็ได้นะครับก็ให้เราทำการแท็กเพจของ eFootball นะทุกคนแล้วก็ใส่แฮชแท็กที่ชื่อว่า eFootball Follower Feature นะครับแค่นี้ทุกคนแค่นี้เองครับทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ 12,000 coin หรือว่า 12,000 ทอง หรือที่เรียกกันว่า 12,000 eFootball Coin นี่นะทุกคนก็แค่นี้เองนะครับมาดูในส่วนของตัวอย่างกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ในส่วนของตัวอย่างในทวิตเตอร์กันก่อนเลยกันนะครับก็สำหรับคนนี้นะครับผมก็ดูในส่วนของแฮชแท็กกันก่อนนะครับก็ประมาณนี้เลยครับคนแฮชแท็กนะผม eFootball Follower Feature นะผมแล้วก็อย่าลืมแท็กของ เพจ eFootball กันด้วยเลยกันนะครับแล้วก็เป็นคลิปสั้นๆประมาณนี้สำหรับในส่วนของตัวอย่างนะทุกคน อันนี้ก็เป็นส่วนของเอ็นคุนคูนะผมทีมชาติฝรั่งเศสนะครับผมดีไซน์ก้อยเข้าไปนะครับ ก็ประมาณนี้ว่าสำหรับในส่วนของคลิปตัวอย่างนะทุกคนก็ ใครที่มีช็อตเด็ดช็อตสำคัญก็สามารถตัดมาแล้วเอามาลงนะคนแล้วก็ใส่แฮชแท็กแบบนี้ได้เลยนะครับทำแค่นี้ทุกคนก็มีสิทธิ์ลุ้นรับ 12,000 ทองแล้วทุกคนง่ายๆเลยนะครับดูอีกทีแล้วกันทุกคนสำหรับเอ็นคุณคูนะครับดีดไซก้อยไปแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็เชื่อว่าทุกคนนะคนหรือว่าใครที่ดูคลิปนี้นะครับมีความสามารถทำได้ดีกว่านี้อย่างแน่นอนคนหรือว่า โชว์ทักษะแบบ skill ทีเด็ดสวยๆได้อย่างแน่นอนก็อย่าลืมตัดมาลงกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของใน Twitter นะครับมาดูในส่วนของ IG กันบ้างนะครับก็คล้ายๆกันเลยทุกคนนี่ครับอันนี้เป็นเลโอเนลเมสซี่นะทุกคนล็อกผู้รักษาประตูนะครับโคตรสวยทุกคนก็ดูอีกทีแล้วกันนะครับนี่ โคตรได้ทุกคนแค่นี้เองนะทุกคนก็ตัดมาลงได้เลยครับแต่ว่าอย่าลืมในส่วนของการใส่แฮชแท็กแล้วกันนะครับทุกคนก็คร่าวๆประมาณนี้กันนะครับสำหรับในส่วนของตัวอย่างทุกคนหรือว่า footage สั้นๆหรือคลิปสั้นๆที่เราเอามาลงกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมในส่วนของการติดแฮชแท็กนะทุกคนก็คือติดแฮชแท็กของ eFootball Follower Feature ทุกคนแล้วก็แท็กไปที่เพจของ eFootball นะทุกคนก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับในส่วนของการลุ้นรับ 12,000 ทองนะทุกคนทำง่ายๆแค่นี้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ทุกคนก็เข้าใจตรงกันแล้วกันนะครับตามนี้เลยนะสำหรับในส่วนของแคมเปญ feature follower ทุกคนหรือว่า follower feature เนี่ยนะทุกคนประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการเฉลิมฉลองครบ2,500,000ผู้ติดตามทุกคนหรือว่า2,500,000 follower นี่นะครับทุกคนตามนี้เลยนะครับก็ใครว่างๆอย่าลืมตัดไปลงกันได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ International Club กันบ้างนะครับสำหรับ International Club ก็มีการแจกฟรีเยอะแยะมากมายนะผมก็เป็นหลักล้านทองนะคนหรือว่าหลักร้อยล้านทองเลยนะครับแต่ว่าจะมีการแจกเป็นประเทศไปนะคนไม่ได้แจกเป็นรายตัวคนนะครับก็มาดูนะครับว่ามียังไงกันบ้างคนมันมีทั้งหมด3 part ด้วยกันนะครับมี part ของ overall rating นะทุกคน Weekend Showdown นะผมแล้วก็ในส่วนของ goal หรือประตูนั่นเองนะครับทุกคน เริ่มที่ในส่วนของ overall rating กันก่อนนะครับสำหรับรางวัลก็คือ อันดับที่1นะครับแจกถึง200 ล้านทองนะทุกคนอันดับ2คือ100 ล้านทองนะครับอันดับ3 80 ล้านทองนะทุกคนอันดับ4 50 ล้านทองครับทุกคนปิดท้ายด้วยอันดับ5 30 ล้านทองนะครับอันนี้ก็คือแจกแบบทั้งประเทศนะทุกคนพูดง่ายๆก็คือเอาจำนวนทองนี้นะครับไปหารกับผู้เล่นของประเทศนั้นๆนะทุกคนก็จะเหลือกี่ทองก็ ค่อยไปดูกันแล้วกันนะครับและก็อันดับของแต่ละอันดับนะทุกคนตอนนี้ก็ สำหรับในส่วนของอันแรกนะผมนำทัพโดย ทีมชาติบราซิลทุกคนอันดับ2เป็นอาร์เจนตินาครับอันดับ3อินโดนีเซียทุกคนอันดับ4ตุรกีนะครับอันดับ5เป็นญี่ปุ่นครับทุกคนส่วนประเทศไทยอยู่อันดับที่ 14 เลยนะครับสำหรับส่วนของ part แรกนะคนก็ อันนี้คือในส่วนของ point ของ overall rating นั่นเองนะครับ มาดูต่อใน part ที่ 2 กันเลยนะครับทุกคน part ที่ 2 เป็นในส่วนของ Weekend Showdown นะครับก็รางวัลประมาณนี้เลยนะครับมี 100 ล้านทองเลยทุกคน ก็คนที่ได้รับทองจะมีอันดับที่ 1-5 ทุกคนเลยก็อันดับ 15 25 และ 35นี่ทุกคนหรือว่าลงท้ายด้วย5นี่ทุกคนก็มาดูในส่วนของอันดับกันบ้างแล้วกันนะครับก็นำทัพโดยเช่นเคยทุกคนบราซิลอาร์เจนตินาอินโดนีเซียและตุรกีและก็ Japan นี่ทุกคนก็เหมือนกับ part เมื่อกี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของทีมชาติไทยนะครับสัปดาห์นี้อยู่ที่อันดับที่ 16ครับทุกคนก็ยังไม่ได้ทองนะเพราะว่ามันจะอยู่ที่ อันดับ 1-5 แล้วก็อันดับที่ลงท้ายด้วยเลข 5 เท่านั้นนะครับที่จะได้ทองนะทุกคน ก็อย่าลืมช่วยๆกันเล่นแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ Weekend Showdown นะทุกคนประมาณนี้นะครับมาดูใน part สุดท้ายกันบ้างนะทุกคนสำหรับ part ของประตูทุกคนหรือว่า goal เนี่ยทุกคนก็ รางวัลก็เท่ากับเมื่อกี้เลยนะผมแล้วก็อันดับก็เหมือนกับเมื่อกี้เลยนะครับก็คืออันดับ 1-5 แล้วก็อันดับ 15 25 และ 35 นี่นะครับทุกคนในส่วนของอันดับก็ตามนี้เลยผมที่นำอยู่ตอนนี้นะครับนำทัพโดยบราซิลทุกคนยิงไปแล้ว3,800,000ประตูครับทุกคน ต่อมาอันดับ 2 เป็นอาร์เจนตินาครับผมยิงไปแล้ว2,700,000ประตูครับทุกคน อันดับ 3 เป็นอินโดนีเซียอันดับ 4 อียิปต์ครับทุกคนอันดับ 5 เป็นโปรตุเกสนะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนมาดูในส่วนของทีมชาติไทยกันบ้างนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่อันดับ 13ทุกคนถือได้ว่าอันดับสูงมากๆนะครับผมอันดับ 13 เลยนะครับ ก็ถ้าอันดับ 13 ก็ยังไม่ได้ทองทุกคนเพราะว่าอันดับที่ได้ทองก็คืออันดับ 1-5 และก็อันดับที่ลงท้ายด้วยเลข5เองนะทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับส่วนของข่าวสารทั้งหมดนะครับทุกคน ก็อย่าลืมไปแปลเป็นสัญชาติไทยแล้วก็อย่าลืมไปเล่นกับบอทและยิงประตูให้เยอะๆแล้วกันนะครับทุกคนช่วยกันแล้วกันนะครับเผื่อว่าเราจะได้ทองมาแบ่งๆกันในทุกคนในส่วนของผู้เล่นของทีมชาติไทยหรือว่าผู้เล่นของประเทศไทยนะทุกคน ประมาณนี้นะครับสำหรับผู้เล่นของ eFootball 2023 นี่นะทุกคนก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้สำหรับข่าวสารการแจกฟรีนอกตัวเกมนะคนหรือว่าการประกาศมาทั้งหมดในส่วนของแคมเปญต่างๆนี่นะทุกคนก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยเลยกันนะครับแล้วก็อย่าลืมช่วยๆกันดันอันดับไทยของเราให้ขึ้นไปสูงๆนะทุกคนโอเคประมาณนี้เลยนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนกดแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆนะทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลยขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55% เลยนะครับคุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอนปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า10ปีจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย